โรคสังคังทำไมต้องเป็นในวัยรุ่น ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นโรคนี้กันจริงหรือเปล่า โรคสังคังนะคะ เกิดจากการติดเชื้อราบริเวณผิวหนังค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นบริเวณที่อับชื้น นั่นก็คือบริเวณขาหนีบค่ะ และบางคนนะคะก็ไปรับเชื้อสังคังมาจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ และบางคนก็เกิดจากการใช้ของใช้ร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะในหมู่เด็กวัยรุ่นเด็กนักเรียนนะคะ ที่มักจะไปอยู่กับเพื่อน แล้วก็ใช้ของใช้ร่วมกับเพื่อนนะคะ เช่นผ้าเช็ดตัว กางเกงขาสั้น หรือกางเกงชั้นในนะคะ บางคนเนี่ยเอากางเกงชั้นในของเพื่อนมาใส่ค่ะ และสำหรับคนที่ชอบใส่กางเกงแบบรัดๆมากๆนะคะ ในหมู่วัยรุ่นยิ่งนิยมเลยค่ะ การใส่กางเกงยีนรัดๆ แล้วก็ไม่ค่อยซักนะคะ ใส่แล้วก็ผึ่งไว้แล้วก็เอากลับมาใส่ซ้ำค่ะ กางเกงยีนนะคะ ระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีค่ะ แล้วยิ่งใส่แล้วไม่ซักนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เกิดการหมักหมมนะคะ ของเชื้อราแล้วก็ความอับชื้นค่ะ อาการของโรคสังคังนะคะ เนื่องจากโรคสังคังเกิดจากการติดเชื้อรา อาการสำคัญเลยก็คือทำให้เกิดอาการคันค่ะ บางคนนะคะ คันมากนะคะ เกาจนเป็นแผล ลักษณะของแผลนะคะ จะเป็นวงแผ่กระจายคล้ายกับกลากนะคะ การเกาจะทำให้เชื้อราติดเล็บมือ แล้วก็แพร่กระจายลุกลามไปยังบริเวณอวัยวะอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการรักษาโรคสังคังนะคะ โรคสังคังนะคะ ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงค่ะ สามารถรักษาให้หายขาดได้ แล้วก็สามารถรักษาเองได้ที่บ้านค่ะ โดยการใช้ยาฆ่าเชื้อรา หรือว่ายานะคะ ที่ใช้รักษาอาการคันภายในร่มผ้าค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยาได้ค่ะ นอกจากการทายาแล้วนะคะ การรักษาสุขลักษณะความสะอาดบริเวณจุดซ่อนเร้นอันนี้ก็สำคัญค่ะ จะช่วยป้องกันไม่ให้โรคนั้นกลับมาเป็นซ้ำค่ะ